กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มณฑลทหารบกที่ 36 หารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะเพื่อบูรณาการแนวทางในการแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือประชาชนถ้าหากเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ จังหวัดพิจิตรเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพาะปลูกในช่วงหน้าแล้งและต้องเจอกับอุทกภัยและตลิ่งพังในช่วงฤดูฝนนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากเป็นประจำในทุกๆปีอีกทั้งผลกระทบที่เกิดจากขุดเหมืองแร่ทองคำกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 36 โดยพลตรีสุพจน์ บูรณจารีผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 36 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดพิจิตรเห็นความสำคัญในเรื่องนี้จึงได้หารือร่วมกับนางฉัตรพร ราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาภัยพิบัติและมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนอย่างบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนค่ะ
หากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและรวดเร็วที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังวางมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อย และเน้นให้นำผลผลิตต่างๆในหมู่บ้านและชุมชนมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้แก่เกษตรกรในภาวะภัยแล้งค่ะ